ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวง random กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ และนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ เป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ คนที่คุณแอบชอบเขาก็ชอบคุณ เออเขากำลังจะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้อ่าน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ คนที่คุณแอบชอบเขาก็ชอบคุณและเขากำลังจะทำให้คุณใจฟูเร็วๆนี้ทำใจสบายๆนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณเช่นเคยนะครับนะ เปิดกันสดๆ เปิดกันเห็นๆวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห ราชาดาบ King of Swords คุณไปชอบคนในเครื่องแบบหรือเปล่า ผู้มีอำนาจอะไรแบบนี้หรือเปล่า ข้าราชการอะไรแบบนี้นะครับ หรือระดับหัวหน้างานอะไรก็แล้วแต่ เป็นคนมีบารมี แล้วก็ คนที่คุณแอบชอบเขาก็ชอบคุณ และมีโอกาสจะได้ใจฟูกันเร็วๆนี้ อย่างไร โอ้ ชัดเจน The Tower คุณไม่ต้องกลัว Tower ใบนี้ใบเดียวอาจจะน่าตกใจ แต่ในบริบทนี้ผมมองว่าคือสิ่งดีๆที่จะมากระทันหันทันใจอะไรแบบนี้นะครับ ปุบปับฉับพลันทันใจแล้วก็ นี่ไงพูดไม่ทันขาดคำสิ่งดีๆมาละ Strength เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย คุณอาจจะคิดไม่ถึงว่าคุณกับเขาใจตรงกัน เออ คนคนนี้สิงโตอาจจะเชื่องกลายเป็นแมวได้เลยนะครับ เรื่องที่คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ หรือลุ้นอยู่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ง่ายเกินคาดเลยนะ แล้วก็ โอ้เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles ความสัมพันธ์ที่จะเจริญงอกงามด้วยดีค่อยๆเติบโตนะครับ ค่อยๆพัฒนากันไปไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ แล้วก็ สองไม้เท้า Two of Wands อ่าเป็นคนต่างชาติหรือเปล่า คนทางไกลหรือเปล่า หรืออีกความหมายหนึ่งคือมีอนาคตที่ดีร่วมกันอยู่ เออ เขาเล็งเห็นว่าคุณกับเขาสามารถมีอนาคตที่ดีร่วมกันได้ก็เป็นไปได้นะครับ มีโอกาสที่คุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันในสายงาน หรือทำอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ ส่งเสริมเกื้อกูลกันได้ ชัดๆ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เอง ต่างชาติหรือเปล่า เออ ลูกครึ่งหรือเปล่า หรือคนทางไกลหรือเปล่า เออ The World ออกมาไม่ธรรมดา มีโอกาสประสบความสำเร็จร่วมกันนะครับนะ อ่า วันนี้พลังงานดีจริงๆ อืม The Moon เป็นการแอบชอบกันอยู่จริงๆ ช่วงเวลานี้เป็นการแอบชอบ คุณแอบชอบเขา เขาก็มีใจ แต่เขาก็ยังไม่กล้าเผยใจกับคุณ อ่ามีโอกาสสมหวังนะเนี่ย จะได้ใจฟูกันเร็วๆนี้ เขาจะมาเผยความในใจหรือเปล่า หรือต่างคนต่างบอกความในใจซึ่งกันและกันก็เป็นไปได้ อะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น โอ้ห้าไม้เท้า Five of Wands รู้ละ ทั้งคุณและเขาต่างมีเสน่ห์นะ มีคนอยากได้เยอะ อาจจะต้องมีความชุลมุนสักหน่อย คนนั้นจะเอาอย่างนี้ คนนี้จะเอาอย่างนั้น หรือแม้แต่การถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรแบบนี้ คุณไม่ต้องสนใจ คุณชอบเขาคุณเดินหน้าต่อไปได้เลย วางตัวดีๆเป็นใช้ได้ อืม ฮ่าเด็กถือเหรียญ Page of Pentacles คุณกับเขาจะมีโชคดีร่วมกันนะครับ ทำมาค้าขึ้น ถ้าได้มีความข้องเกี่ยวกันในกิจการงานจะพากันรุ่งเรือง แล้วก็ โอ้โห อัศวินถ้วย Knight of Cups มีแนวโน้มที่เขาจะมาเผยใจกับคุณ หรือมีเหตุการณ์ใดทำให้ได้เผยใจซึ่งกันและกันจริงด้วยนะ มาขยายความกันวันนี้ คนที่คุณแอบชอบเขาก็มีใจให้คุณนะครับ และจะได้ใจฟูกันเร็วๆนี้ จะเกิดจากอะไรยังไงได้บ้างมาขยายความกันนะ เริ่มจากใบแรกเลยราชาดาบนี่คุณไปชอบคนที่อายุมากกว่าหรือเปล่า คนในเครื่องแบบหรือเปล่าข้าราชการหรือคนที่มียศมีตำแหน่ง หรือแม้แต่คนที่ทำงานอะไรก็แล้วแต่แต่เป็นคนมีบารมีมีลูกน้องอะไรแบบนี้ เป็นคนระดับหัวหน้าระดับผู้จัดการโปรไฟล์ดีเลยแหละประมาณนี้ หรือทำนายอีกอย่างว่าเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตก็ได้นะครับ เป็นคนที่ซีเรียสค่อนข้างเป๊ะกับทุกๆอย่างแบบนี้ก็ได้ นี่คือลักษณะของคนคนนี้ หรืออีกอย่างเป็นตัวแทนของคนธาตุลมมิถุนตุลกุมก็เด่นนะครับ นี่คือคำใบ้แรกนะ แล้วก็เออ The Tower ใบนี้ถ้าดูใบเดียวอาจจะมองไม่ค่อยดีน่ากลัวน่าหวั่นใจ แต่ถ้าออกมาในบริบทที่ไพ่แวดล้อมดีทุกใบแบบนี้ผมทายว่า Tower คือความปุบปับฉับพลันกระทันหันทันใจแบบนี้ อาจจะปิ๊งรักกันโดยไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมีการสารภาพรักกันโดยที่คุณคาดไม่ถึง คุณแอบชอบเขามานานแล้วมีการรอคอยมีการแอบชอบกัน แล้วก็เรียกว่ามีความหวั่นไหวในใจกลัวว่าเขาจะมีใครหรือเปล่าใครจะมาจีบเขาไหมอะไรแบบนี้ เพราะต่างคนต่างดูจะมีเสน่ห์ เขาก็มีเสน่ห์คุณก็มีเสน่ห์นะครับ พลังงานแบบนี้ผมมองว่าตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มีคนมาชอบคุณแต่บางทีคุณไม่ได้สนใจ เพราะใจคุณอยู่กับเขาส่วนฝั่งเขาผมมองว่าเขาก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่เขาก็ไม่ค่อยได้สนใจใคร เพราะคนคนนี้ดังกล่าวไปแล้วว่าเป็นคนที่มีบารมีมีอำนาจวาสนาทำงานที่ต้องควบคุมดูแลผู้คนจำนวนมากมีบริวารมากอะไรแบบนี้ มีโอกาสที่เขาจะเป็นคนจริงจังกับงานถึงขั้นบ้างานได้เลย อันนี้เราไม่ได้ว่ากันนะครับใช้คำว่าบ้างานเพื่อให้เห็นภาพเฉยๆประมาณนี้ คนแบบเขาในภาพลักษณ์สายตาคนทั่วไปคือสิงโตเจ้าป่าที่แข็งแกร่งแต่ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาจะกลายเป็นสิงโตเชื่องๆในอ้อมกอดคุณได้เลยกับไพ่ Strength ใบนี้มาไม่เคยผิดหวังนะ เรียกว่าเก่งแกร่งมาจากไหน แต่ก็ต้องแพ้ทางให้คุณแพ้ใจให้คุณแบบนี้ เขาชอบคุณชัดๆ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้มีโอกาสแสดงออกอะไรมากมาย หรือเขาเองยังไม่แน่ใจหัวใจตัวเอง หรือแม้แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือคนคนนี้เคยผิดหวังเสียใจมาก่อน แล้วก็ช่วงเวลานี้ก็ทุ่มเทให้การงาน ไม่อยากใส่ใจเรื่องความสัมพันธ์มากเกินไป เขารู้ที่คุณแอบชอบนะ เขารู้ เขารู้ว่าคุณแอบชอบ ไม่ว่าจะรู้ด้วยหนช่องทางไหนวิธีการใดก็แล้วแต่ แต่เขาจะยังไม่แสดงออกอะไรมาก เดี๋ยวคุณจะได้ใจ หรือเขาอาจจะคิดว่าอาจจะเร็วเกินไปที่จะมาแสดงความสัมพันธ์อะไรกันตอนนี้ แต่ขอให้เชื่อเถอะว่าลึกๆ แล้วเขาก็มีใจให้คุณอยู่ การมีใจให้คุณนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องมาตอบรับความสัมพันธ์มาสารภาพรักคุณปุบปับ ไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องมารับรักคุณทันทีทันใดนะครับ แต่หมายความว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่าคุณมีคุณสมบัติที่ดีพอที่จะเดินเคียงข้างไปด้วยกัน หรือแม้แต่อย่างน้อยที่สุดนะ ถ้ายังไม่ได้ตกลงเป็นคู่รักกันเนี่ย ก็สามารถเป็นกัลยาณมิตรเป็นหุ้นส่วน สามารถร่วมงานกันได้ มีอนาคตที่ดีร่วมกันได้ คุณมีความสามารถบางอย่างที่เข้าตากรรมการเข้าตาเขา เขามองว่าการมีคุณอยู่ข้างๆ น่าจะส่งเสริมชีวิตเขาให้ดียิ่งขึ้นได้ และเขาเองก็มีคุณงามความดีที่จะส่งเสริมให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ยิ่งกัน เรียกว่าเป็นดวงสมพงษ์ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ดวงแบบนี้แม้จะไม่ได้ครองคู่นะ สมมุติว่าถ้าไม่ถึงขั้นครองคู่ ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีส่งเสริมกันไปได้ตลอดชีวิตยาวๆเลยนะครับนะ แต่ถ้าถึงขั้นครองคู่ก็แล้วแต่ว่าจะไปตกลงกัน หากคุณโสดเขาโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้พบหาดูใจหรือมีการเปิดเผยความในใจบอกกันเฮ้ยฉันชอบเธอเธอชอบฉันคบกันไหมอะไรแบบนี้ และมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตความสัมพันธ์งอกงามเติบโตก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ ปลูกต้นรักไปด้วยกันแบบช้าๆค่อยเป็นค่อยไปค่อยเติบโต มีแนวโน้มที่หลายความสัมพันธ์จะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อน หรือหุ้นส่วน หรือมีกิจการงานใดร่วมกันแบบนี้มีผลประโยชน์ร่วมกัน เติบโตไปด้วยกันอ่ามีอะไรดีๆก็มาบอกกันมีงานดีๆก็มาแบ่งกันมาช่วยกันทำอะไรแบบนี้ลงมือลงแรง เป็นลักษณะกึ่งๆเพื่อนกึ่งๆคนรักแบบนี้ซึ่งผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ความรักในมันมีหลายรูปแบบก็จริงนะไม่ว่าจะเป็นรักโรแมนติกหวานเจี๊ยบหรือว่าจะรักแบบเพื่อนอะไรก็แล้วแต่แต่ความรักที่ค่อยๆเติบโตแบบเพื่อนแบบคนรู้ใจแบบนี้ผมว่าจะเป็นผลดีในระยะยาวเพราะว่ามันจะได้เห็นตัวตนกันในทุกๆแง่มุมไม่ใช่ว่าเอาแต่ด้านดีมาอวดกันแล้วพอคบไปสักพักหมดโปรโมชั่นอย่างนั้นก็ไม่ไหวแต่แบบนี้คุณจะได้เห็นน้ำใสใจจริงซึ่งกันและกันได้เห็นกันในทุกๆมิติเวลาดีใจเวลาเสียใจเวลาเหนื่อยเวลาท้อเวลาเครียดเป็นยังไงกันต่างคนต่างเป็นยังไงได้ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันแล้วก็จะมีน้ำใสใจจริงมามอบให้กันแบบนี้เลยนะครับเรียกว่าเป็นความรักที่ครบรสชาติทุกมิติได้เห็นตัวตนกันในแทบจะทุกมิติจริงๆเชื่อได้เลยนะครับผมยังเชื่อมั่นในหน้าไพ่อยู่ที่ออกมาวันนี้ว่าคุณจะได้มีการเติบโตไปกับเขา อย่างน้อยที่สุดในฐานะกัลยาณมิตร และอย่างมากสุดก็คือมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นเป็นคนรักนะครับ และถ้าคุณยังลังเลสงสัยว่าคนที่คุณแอบชอบนี้จะมีโอกาสเป็นคู่คุณได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกเลยว่าดวงคุณสมพงษ์กันมากตามที่กล่าวไปแล้วนะครับ และถ้าจะดูเรื่องราศีเกิดธาตุกำเนิดที่จะเป็นคู่สมพงษ์กันคู่กัลยาณมิตรอะไรก็แล้วแต่นะ คนคนนี้โดดเด่นมากตามหน้าไพ่ราศีสิงห์เด่นมาเลย ราศีสิงห์นะครับ แล้วก็ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ แล้วก็ธาตุไฟก็เด่นเมษสิงห์ธนูก็เด่น แต่อย่างที่กล่าวเสมอนะครับว่าเรื่องธาตุเรื่องราศีเราอ้างอิงตามตำราสากลเพื่อไว้ใช้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาบางส่วนเท่านั้น ชีวิตจริงเขาและคุณจะเป็นธาตุราศีอะไรก็ได้ล้วนดี เพราะว่าดวงสมพงษ์กันมาก มีความเข้ากันได้ดีมากนะครับ ประมาณนี้เลยนะ คนที่คุณแอบชอบอยู่เขาก็มีใจให้คุณและมีโอกาสที่จะใจฟูกันเร็วๆนี้ คอยรอดูนะครับ ไม่ต้องรีบเร่งให้ทุกอย่างเป็นไปตามปกติใช้ชีวิตตามปกติ เดี๋ยวสถานการณ์เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดให้เอง ขอให้เชื่อมั่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆ หรือไม่ขอเพิ่มหนึ่งใบนะครับ โอ้โห เด็กถือไม้เท้า Page of Wands การงานโดดเด่นโดดเด้งมาเลย หรือแม้แต่หมายความว่าคุณจะส่งเสริมเขาเขาจะส่งเสริมคุณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เป็นช่วงเวลาดวงดีอย่าลืม The World เมื่อกี้นะ ดวงดีดวงขาขึ้นกันทั้งคู่ การที่เขาเจอคุณเขาก็โชคดี การที่คุณเจอเขาคุณก็โชคดี ต่างฝ่ายต่างเป็นโชคดีของกันและกัน คบหากันเจริญก้าวหน้าดีดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ